สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่วาจะพามาดูน้อง ทีแรกแม่วาให้ชื่อน้องมารวยนะคะ แต่มี FC ของแม่วาท่านหนึ่งนะคะ ท่านบอกว่าให้ชื่อน้องจอนนี่ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ จอนก็คือหมาจรนะคะ นี่ก็คือมานี่นะคะ แม่วาก็เลยให้ชื่อน้องจอนนี่นะคะ กับน้องแมวนะคะ น้องแมวเขาหลงมานะคะ เขาเดินร้องหลงมานะคะ ตอนปีใหม่ แม่วาก็จะให้ชื่อว่าน้องปีใหม่ แม่วาก็ให้อยู่ข้างนอกบ้านก่อนนะคะ ไม่ได้ให้เอาไปรวมกับเพื่อนๆพี่ๆในบ้านนะคะ เพราะว่าแม่วากลัวน้องเขามีโรคแอบแฝงมากับตัวเขา จะเอาโรคมาติดต่อกับแมวในบ้านนะคะ แม่วาก็เอาน้องไว้ข้างนอกบ้าน ก็เขาก็จะเล่นกันทะเลาะกันบ้างนะคะ ก็ตามประสาค่ะ ต่อสู้กันบ้าง แต่ไม่ได้กัดกันแบบเอาจริงเอาจังนะคะ ก็จะเล่นกันกึ่งเล่นกึ่งหยอกกันนะคะ นี่นะคะ ก็น่าจะปวดหัวค่ะ บางทีก็เล่นๆกันไปก็ร้องให้แม่วาช่วยนะคะ อันจอนนี่ก็ขี้เล่น ปีใหม่ก็รำคาญ จอนนี่ก็ชอบไปเล้าหรือเขานะคะ ชอบไปนี่นะคะ ชอบไปเหมือนไปพยายามอยากจะชวนเขาเล่นนะคะ เขาก็รำคาญนะคะ นี่นะคะ อีกหนึ่งความน่ารักนะคะ ของน้องหมากับน้องแมวนะคะ ปีใหม่นี้แม่วาได้มาครบเลยค่ะ แมวมาหาหมามาสู่ค่ะ ตามคำโบราณเลยนะคะ คลิปนี้ก็นำความน่ารักของน้องหมาและน้องแมวมาฝากกันนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีแต่สิ่งดีๆ มาปีใหม่นะคะ นี่นะคะ น้องปีใหม่ เขาก็จะผอมๆหน่อยนะคะ ก็มองดูก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แม่วาก็ต้องเอาน้องไว้นอกบ้านก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ช่วยกันรับชมคลิป ขอบคุณมากๆค่ะ.